ทิปโก้ไบโอเทคร่วมออกบูธในงาน Thailand Herbal Expo 2025 มหกรรมสมุนไพรแห่งชาติครั้งที่ 22 โดยภายในบูธทิปโก้ไบโอเทคจะพบกับกิจกรรมต่างๆ และสินค้าเพื่อสุขภาพมากมาย ผู้ที่สนใจสามารถมาร่วมชมงานได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาณ Impact เมืองทองธานี ฮ11 และ 12
ทิปโก้ Wellness Herb นะคะ เป็นหนึ่งในธุรกิจในกลุ่มของเครือทิปโก้ฟู้ดนะคะ ของเราเป็นทิปโก้ Wellness Herb วันนี้เนี่ยเรามีกลุ่มสมุนไพรที่ดูแลสุขภาพนะคะ ในบูธวันนี้ในงานสมุนไพรแห่งชาติวันนี้นะคะ เรามีผลิตภัณฑ์ที่หลายตัวเลยเราอยากแนะนำอย่างเช่นตัวฟ้ามิ้นสเปรย์ by ทิปโก้นะคะ เป็นสเปรย์พ่นคอที่ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย นอกจากนั้นเองเรายังมีขมิ้นชันบ้านตาขุนนะคะ ไฮไลท์ของเราเป้าน้อยกระชายสกัด ซึ่งทิปโก้เองอะค่ะเป็น expert เรื่องการสกัดกระชายอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณภาพของสินค้าของเราทุกตัวเนี่ยผ่านโรงงานสกัดจากบริษัททิปโก้ไบโอเทคได้มาตรฐานคุณภาพสูงที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ ไฮไลท์ของเราในวันนี้พิเศษเลยค่ะ เราลดราคาเนี่ยค่ะ สินค้ามากกว่า 85% นะคะ นอกจากนั้นเรายังมีการแจกสินค้ามะขามป้อมนะคะ มีโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ในอีกเสาร์อาทิตย์นี้ที่เราจะทำโปรโมชั่นนะคะ นอกจากนั้นเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ ช่วยในเรื่องของสมรรถภาพทางกายนะคะ ตัวกระชายสกัดซึ่งเป็นไฮไลท์ของเราเลยเป็นสูตรพิเศษเฉพาะของเรา เรามีเป้าน้อยที่เป็นของการพัฒนาของบริษัททิปโก้ไบโอเทคเองนะคะ ที่ดูแลสุขภาพทุกท่าน นอกจากนั้นนะคะเราจะมีกิจกรรมต่อจากนี้นะหลังจบงานสมุนไพรแห่งชาติในวันนี้แล้วนะคะ ของทิปโก้ Wellness Herb เองเนี่ยค่ะเราจะมีกิจกรรมที่จะไปออกงานแสดงสินค้านะคะเมกะฮาลาลนะคะที่ไบเทคบางนานะคะ ระหว่างวันที่ 16-18 นะคะ ทุกท่านสามารถไปพบกับเราได้นะคะทิปโก้ Wellness Herb ในงานเมกะฮาลาล 16-18 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่จะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ทิปโก้นะคะ สามารถเข้าไปได้ท ที่ Facebook แฟนเพจนะคะ Tipco Wellness Herb นะคะ Line Official นะคะ @TipcoWellnessHerb หรือช่องทาง TikTok Tipco Wellness Herb นะคะ ทั้ง 3 ช่องทางนี้ทุกท่านสามารถติดตามและสั่งซื้อสินค้าผ่านออนไลน์ได้ทั้ง 3 ช่องทางนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในส่วนของ Facebook และ Line OA เนี่ยเรายังมีการให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพร ในทุกๆอย่างสมุนไพรทุกอย่างที่ทิปโก้ผลิตอยู่